ทำไม มีความสุขใช่ไหมยิ้มมีความสุขใช่ไหมครับ โอเค ขอบคุณครับแม่ครับขอบคุณครับ นะฮะ สวยนะครับโอ้โหสูงมากเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ กี่เพลงแล้วเนี่ยจำไม่ได้ละ กี่เพลงช่างมันไหมเนาะนะเราไปร้องไปเรื่อยนะครับเนาะ ร้องจนกว่าห้างจะปิดมาเอานี้ปิดกี่โมงครับ เอาไปเที่ยงคืนแล้วโห ไปเที่ยงคืนน่าจะแบบ ร้องเสร็จนี่เอารถโรงพยาบาลมารับพี่นะครับ จองไปตรงลงไปเนี่ยโรงพยาบาลอยู่ใกล้ๆครับ นะ สิ่งที่รออย่าท้อคนดีคนไหนครับไปขอนะ ไม่มีคนขอเลยนะ กำลังจะร้องเนี่ยไม่มีคนขอนะ เขาไม่มาใช่ไหมโอ้วันนี้ไม่มาโอ้เสียใจมากวันนี้อยากร้องเมื่อไหร่แต่ไม่มาครับ ร้องมาเลยเพลงเลยครับ2,000เลยเหรอครับ โอ้โห ใครช่วยร้องผมได้ไหมเนี่ยให้คนละคนละพันได้ไหม แบ่งครึ่งเอาวันนี้เขาจะให้ผมถ้าผมร้องเพลงยามท้อคำนี้เขาให้ผม2,000เนี่ย นะเกียรติเธอยิ่งนะ กี่เพลงเองเพลงไม่ใช่กี่เพลง ทำไมชอบฟังเพลงไหนบ้างครับ ชอบทุกเพลงโอเคครับ แน่นอนแล้วชอบทุกเพลงนะครับ ร้องเพลงไหนก็ได้ครับ คิดหนักนะเนี่ยเพลงไหนบ้างเนี่ย ไม่ต้องระบุเพลงให้ผม อยากให้ผมร้องเพลงไหนระบุเพลงมาครับเดี๋ยวร้องได้ก็จะร้องให้ฟังเลย เนี่ยไม่อยากร้องร้องเลยพักอย่างเดียวเนี่ย ครับ ครับ อะไรนะแม่นะ หลงทางลัด แม่ แม่ผมอยากทำไงดีอะผมอยากร้องให้แม่ฟังเลยผมร้องไม่เป็น ติดลิขสิทธิ์แม่ติดลิขสิทธิ์นะครับผมคิดแล้วเพลงนี้ติดลิขสิทธิ์แน่เลยเนี่ย นะฮะ ยามท้อติดนะครับใช่ติดลิขสิทธิ์ยามท้อเนี่ย ถ้าจะร้องมันต้องซื้อลิขสิทธิ์ก่อนนะใช่ไหมเพลงนี้เนาะนะ ลิขสิทธิ์ก็น่าจะดีนี้มันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับลิขสิทธิ์เพราะการเพลงนะเดี๋ยวนี้ อันนั้นเพลงนะสิ่งที่รออย่าท้อคนดี สองแขนพี่มี สองขาพี่ยังยืนสู้ จับมือกันไว้ ก้าวไปเส้นใจรออยู่ ขอ เพียงมีเธอเคียงคู่ ยืนสู้ในยามหมดแรง บากบั่น สู้งานในเมืองกรุงใหญ่ บางครั้งน้ำตาก็ไหล แต่ใจ ยังแข็งแกร่ง จะสู้ไม่ถอย เพื่อลบรอยความจนที่แกล้ง ขอเพียงมีเธอแก้มแดง จะลบกำแพงความจน ครับ นะครับ เอาไว้ก่อน เราไม่จบเพลงไม่กล้ารับแล้วนะครับว่าเราหน้าอะไรแล้วนะ ไม่เป็นไรเราหน้าทีนะครับไม่เป็นไรยังมีเพลงเยอะครับไม่ต้องห่วงครับแม่ครับตอนนี้แม่ควักได้เต็มที่ครับ ควักได้ตลอดเวลา อะไรเพลงอะไรว่าจำไม่ได้ปะเนี่ย ฮะ อะไรไปด้วยกันมา ช่วยกันร้องกันนะครับ พบกัน กินดีอยู่ดีให้มีโชคไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัยนอนหลับฝันดีมีตังค์ใช้จะทำอะไรให้เจริญเจริญ แม่ค้าที่ไม่โกงตาช่างให้ขายดีมีตังนั่งนับกันเพลินเจ้าหนี้ที่ไม่เคยหน้าเงินไม่คิดดอกเกินขอให้ได้เงินคืน ราชการที่ไม่คอรับชันขอให้ทุกท่านเลื่อนขั้นสูงขึ้น คนดีและที่อกไม่ฝืน พบกันให้ดีขึ้นดีขึ้นและเจริญเจริญ กินดีอยู่ดีให้มีโชคไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัยนอนหลับฝันดีมีตังค์ จะทำอะไร เจริญ เจ้านายที่เห็นใจลูกจากมีผลบุญนำทางนั่งรับแต่เงินแท็กซี่ที่มิเตอร์ไม่เกินไม่ช้าจนเพลินขอให้ได้งานดี ท่านผู้แทนที่ไม่ลืมชาวบ้านขอให้ทุกท่านเป็นรัฐมนตรี ทำดีและขอให้ได้ดี สุขีสุขีและเจริญเจริญพบกันกินดีอยู่ดีให้มีโชคไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัยนอนหลับฝันดีมีตังค์ใช้ จะทำอะไรให้เจริญเจริญ พวกหมอที่ไม่เคยเลี้ยงใครให้หมอรวยไวๆใครใครก็สรรเสริญ คุณจ้าที่ไม่รักสวยเพลินขอให้บังเอิญได้ถูกลอตเตอรี่พนักงานที่ขยันซื่อสัตย์ขอให้บริษัทเพิ่มโบนัสทุกปีอีกคนไหนที่ไปซื้อเทปปี คนไหนที่ไม่ซื้อ ให้โชคดีโชคดีและเจริญเจริญ กินดีอยู่ดีขอให้มีโชคไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัยนอนหลับฝันดีมีตังใช้จะทำอะไรให้เจริญเจริญ สรุปแล้วขอให้ทุกทุกท่านกุศลดลบันดาลให้สุขสันต์เพลิดเพลินขอให้ท่าน happy มีเงินคนที่ยังเดินขอให้มีเกณฑ์ขี่หากใครยังไร้คู่ติดขัดขอให้ได้พิบัติและแจกการ์ดปี อีกคนไหนที่ไม่ซื้อเทปพี โชคดีโชคดีและเจริญเจริญ กินดีอยู่ดีขอให้มีโชคไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัยนอนหลับฝันดีมีตังใช้จะทำอะไรให้เจริญเจริญกินดีอยู่ดีขอให้มีโชคไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัยนอนหลับฝันดีมีตังใช้จะทำอะไรให้เจริญเจริญ ขอให้เจริญเจริญ ให้เจริญเจริญทุกคนนะครับผม มีความสุขมากๆนะครับ